นะ
ก็ผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะผม
ขอ500ไลค์กันทุกช่องเลยนะครับผม
500 500
ครับผม
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าถ้าทำได้
ถ้าทำได้
เออ
ก็ จัดเลยจัดเลยเดี๋ยวจะได้มีอีก
จัดเลย
จัดเลย
ครับผมก็ถ้าเกิดอยากให้ระเบิดอะไรหรือแข่งอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ติ๊กใต้ description ได้นะครับผม
ใช่ครับผมทุกคนเลย
ใช่ เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมมา Woplastnight แล้วก็วันนี้อยู่กับวิสอร์ดเฟิร์สกับ 072
ไอ้นุ้ยไง
ดีม 0725 ดีม 0725เราจะ
<laughs> วันนี้เราเล่นอะไรกันเนี่ย
นะ
เล่น
เออ
Explosion Box นะซึ่งเป็นหนึ่งใน Lucky Block แห่งระเบิดนั่นเองนะครับผม
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็วิ่งแข่งกันใช่ไหมนุ้ย
ระเบิด
มันไม่ได้เรียกว่าวิ่งนะพี่วิ่งไปเพื่อแล้วก็ปาระเบิดใส่กัน
อ๋อเหรออ๋อเ
อ๋อ
ใช่แล้ว
หมือนดอนบอลว่าเนอะเฮ้ย
ซึ่งเขาบอกกันว่าคนที่อยู่ตรงกลางจะเสียเปรียบคือสองคนข้างๆจะโดนลุม
อ๋อโดน
งั้นมึงอยู่ตรงกลางไปแล้วกัน
ไม่คือผมมีห้องสุ่มอยู่ผมมีห้องสุ่มให้อยู่
<laughs> ห้อง
ว่า
เอาเหรอห้อง
สูบเหรอ
ใครจะอยู่ตรงกลาง
สุ่มเหรอ
ไอ้ตรงซ้ายมือเนี่ยตัวพี่โฟสอยู่คือเลข1อันนี้คือเลข2 อันนี้คือเลข3
พี่โฟร์ด
อ๋อ
เฟิร์สเราต้องลงไปข้างล่างสินี่ข้างล่าง
สุ่มยังไงสุ่มไง
ไหนไหนไหนซุ่มซุ่ม
มันจะมีห้องอยู่ 3ห้อง
โอเคคุณ
พี่เฟิร์สคนแรกลุงวอฟคนที่เท่าไหร่ลุงวอฟเป็นซอมบี้ใช่ป่ะลุงวอฟเป็นคนที่ 3อ้าวเชี่ยแล้วกู
ซอมบี้
มึงอยู่ตรงกลาง
โอ้
<laughs>
ไม่พี่ไม่คือเกรงใจผมก็ได้แล้วแบบปลาข้ามหัวผมก็ได้นะพี่โอเค
โอเค
หยิบของในกล่องครับผมคือทุกที่เห็น obsidian นี่คือต้องหยุดนะจนกว่าระเบิดในตัวจะหมดก็คือแบบเล่นระเบิดเล่นสักนิดนึงก็ยังดีโอเค
อ๋อ โอเค
3
เริ่มเลยแล้วกัน
2 1ไป
เริ่ม
ปึ๊บ
จะต้องปึ๊บ
เฮ้ย
มันโยนยังไง
ลุงวอฟมันโยนไม่ได้มันไม่
ที่ขวาไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ว้า ว
รู้ยัง
ไม่เห็นบึ้มเลย
รู้ยังไอ้เชี่ยข้ามหัว
ไม่ ลุงวอฟต้องใช้เนี่ย flint and steel อ่ะแต่ไอ้คือเป็นระเบิดใช่ไหมพี่มันไม่ใช่ไดนาไมต์มันไม่ใช่ไดนาไมต์
อ๋อ โอ้
นี่ไงไดนาไมต์อย่างนี้ไง
โอ้โ
อุ้ย
ถ้าไดนาไมต์มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
ห
อ๋อ
พี่เฟิร์สบอกว่าให้หยุดก่อน
เรียบร้อย
ทำคิวก็ได้พี่ทำคิว
บาย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
พี่วอฟ เฮ้ยอย่าปานะพี่ เข้าใจผม
Ender Dynamite
มันไม่ต้องปานะพี่นะทำไมต้องปาผมอ่ะทำไมพี่ทำไมพี่ต้องปาพี่
ฮะ
เอ้ย
อุ้ย โอ้น้ำ
อย่างนี้ใช่ไหม
พี่ทำอะไรลงไป
ทำ
พี่ทำอะไรลงไป
ยังไงดี mining ใช่ไหมก็
Mining
โดดเลี้ยว
เฮ้ย ระเบิดโอ้โห
อุ้ย
นี่ไง
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยค้างค้าง
อะไร ค้างเหมือนกัน
ค้างเลย
พี่เฟิร์สผมบอกว่าให้อยู่เฉยๆแหมพี่รีบเกิน
เอ้า ลอยข้ามหัวไป เออทำไมพี่รีบอะไรขนาดนั้น
แน่นอน
สวัสดีพี่รู้ว่า นั่นคืออะไรอะลุง
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไรมันคืออะไรจีดีวะเนี่ย
จีดี
มันคืออะไร อะไรวะ
ไม่รู้
บวช
นี่
อ้าว
หาย
ระเบิดเหรอ
อะไรวะ
โอ้ โอ้
โอ้ยค้าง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 
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้โห โอ้
โอ้
ฟักทอง ฟักท อง
พี่ทำอะไรลงไป พี่ทำอะไรลงไป
ฟักทอง
โว้
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยแรง โอ้ โอ้
อ่ะแล้วไปไง
ไปครับ ตรงนี้ก็คือที่ที่เราจะต้องมาลุ้นกันว่าใครจะตายก่อนนะก็คือว่าคนที่ได้
โอ้โห
TNT ในตัวเนี่ยเอามาเล่นตรงนี้ได้
อ้าว
อ่ะกู
ใช้ไปแล้วอ่ะเออ
เล่นหมดแล้ว
แต่คือผมบอกกฎไม่ดีเองขอโทษ
โอ้
เอาใหม่ก็ตรงนี้คือตรงกลางใช่ไหมพี่เราต้องอยู่ใกล้ชิดกับ
อืม
ถามว่า obsidian เนี่ย
TNT
เออ
มันช่วยอะไรได้วะ
มันช่วยอะไรไม่ได้แต่ผมบอกว่าให้อยู่ในวง
โอ้
โอ้ไม่ได้เฮ้ยพี่อันนี้เป็น Ghost TNT
โกส TNT
อ่ะกดเรียนดีอ่ะ
อยู่ในวงอยู่ในวงอยู่ในวง
วงโอ้
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เราจะเห็นผีเว้ย
เห็นผีวันนี้ผี
ไหน เห็นผี
ต่อไป Hell Gate พี่ Hell Gate Hell Gate
โอ้ย Hell Gate อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
เฮลเกต
จะ
อย่าเพิ่งเล่นกูบอกอย่าเพิ่งเล่น
ไม่แล้วแล้วใครเรามาดูต่อ
ตาย
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ตกน้ำ
เกิดอะไรขึ้นโอ้ Hell Gate ขอถามสภาพพี่เฟิร์สนะครับ
แล้วลงไปทำอะไรพื้นหาย
ระเบิดจริงๆมีลุงวับต้อง
คือไม่
TP ขึ้นมา
เอาเหรอ
โอ้
โอ
ยลุงวับลงไปทำอะไร
้
อ่ะมึงเหลืออะไรเบิดอะไรบ้าง
เหลือแค่ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเหมือนไม่อันตรายพี่ ลองดู
ไอเนี่ยนะ
เออใช่
โอ้โห
ลุงวับ
ไอเนี่ยอันตรายสุดละ
ใช่เหรอ
โอ้
โอ้แค่เนี้ย เนี่ยอันสุดท้ายอ่ะสุดท้ายแล้ว
ธนู
จิ๊บจอยจิ๊บจอยอ๋ออันนี้ระเบิดคอนติเนียสอะไรนี่ว่ะ
คือ อะไร คือระเบิดอะไรโอ้
ตุ้มนี่รู้ยัง
โอ้
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นจะมีอะไร
อ้าว
ทุกคนครับ
เออใช่ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วต่อจากนี้ขอให้ทุกคนสุ่มคนละอันเนี่ยคนละ2อันครับ สุ่มเลยครับสุ่มเลยครับตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ระเบิดอยู่แล้วปึ๊บ
อึ๊บ อึ๊บ
ปึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
ปึ๊บ
เจ็ด
ใครจะเปิดก่อนครับ เอาแล้วระเบิดอะพี่ระเบิดพี่ระเบิดวางเลยวางจุด
ระเบิดนี่ไง
อ่ะจุดจุดจุด
จุดแรก
มันคืออะไร
จุด
มันคืออะไรมันคือ
อ่ะ
ระเบิดธรรมดาวางสิเฮ้ย
โอ้
นี่ไดนาไมต์
วางต่อวางต่อ
อันนี้ได้ไหม
วางต่อ
ไม่มีโอ้โหโอเคผมว่า
ไม่มี TNT เอามาติพายใช่ไหม
เอ้ยโอ้โหตรงนี้มีที่หลบพอดีมีที่หลบ
โอ้โหพายเลย
หลบหลบหลบ
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ เรียบร้อยเลยกู
ตัวไหนตัวไหนกำบังบังได้บัง
กำบัง
โอ้
<laughs>
กูรอดกูรอดกูรอด
รอด
โอเคครับผมก็แล้วครับก็ใครชนะครับ
จบละแค่นี้แหละ ใครชนะอะไรล่ะไม่มี
ก็ ไม่คือคนที่ไม่ตายเลยก็คือพี่เฟิร์สนะครับใช่ไหม
ตายไปรอบ
ตายรอบเดียวคือตายน้อยสุดแล้วผมกับลุงบ๊อบก็
ฉัน
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนละกันนะ
ครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะผม
ขอ500ไลค์กันทุกช่องเลยนะครับผม
500 500
ครับผม
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าถ้าทำได้ก็
เออ
ทำได้
จัดเลยจัดเลยเดี๋ยวจะได้มีอีก
จัดเลย
จัดเลย
ครับผมก็ถ้าเกิดอยากให้ระเบิดอะไรหรือแข่งอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ติ๊กใต้ description ได้นะครับผม
ใช่ครับผมทุกคนเลย่นะ
ใช
ก็สำหรับวันนี้มีอะไรจะพูดคนดูไหมครับ
ซับแนวกูด้วย
ซับเนว
<laughs>
โอเคครับอยู่ไปหวานนะครับ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ร้อยโอ้